ดี FC ทุกคน Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. สวัสดีพี่ยูเด้อ สวัสดี AI ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ตาบ่เห็นหุงไปลงคลิปพี่น้องเอ้ย นาย จั่งใดจั่งค่อยไปกดถืกหม่องคำว่าโปรโมทว่านั่นแหม ที่แรกว่าสิไปกดคำว่าอันนั้นแก้ไขอิหยังไป จั่งค่อยมือไปถืกอันนั้น แต่ยังไปแก้บ่ทันได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นอิหยัง โอ้ย นายแฮง กดผิดพลาดไปสองเทื่อสามเทื่อแล้ว หาหม่องแก้อยู่เบิดมื้อก็แก้บ่ได้เดะนั่น บัดนี้จั่งค่อยขึ้นไปอัน อิหยังหนอ คำว่าอัน สิไปอัปเดตก็ขึ้นกลายเป็นอิหยังน้อ บัดนี้เนาะ เป็นอันนี้แหมพี่น้อง ไปอัปเดต ว่าสิไปอัปเดต ไปอัปเดต อันนี้ ไปอัปเดตอันนี้แหม กลายเป็นจั่งซี้ แทนที่สิเป็นจั่งซี้ให้เด้อ สิอัปเดตให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ได้จนบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย คาตั้งแต่คุมโทรศัพท์อยู่พี่น้องเอ้ย คาแต่คุมโทรศัพท์อยู่ โอ้ย นายแฮง มือจั่งใดจั่งค่อยไปกดจั่งซั้นเข้าวะนะ ว่าสิไปกดอันหนึ่งไปถืกอันหนึ่ง สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ จั่งใดจั่งค่อยไปเป็นจั่งซั้น แฮง ตอนอัปเดตมันสิเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง เอาไปอัปเดตแม่นบ่ มันสิแปลว่า จัดการอุปกรณ์ของคุณ มันสิว่าจั่งซี้แหม อันนี้มันละบ่ขึ้นแบบนี้ มันละไปขึ้นคำว่าจัดการเกมอุปกรณ์ของคุณพะนะ ธรรมดามันสิขึ้นแบบนี้เด้พี่น้อง มันสิขึ้นแบบนี้เด้ นี่ เอา แล่นไปทางไหนอีกล่ะทีนี้พี่น้องมาเบิ่ง แล่นไปทางไหนอีกแล้ว นี่มันสิขึ้นแบบนี้พี่น้อง มันสิขึ้นแบบนี้แล้วไปกดผิดอีกก่อนนะ จั่งใดค่อยกลายเป็นแอปเกมมันนี่แหม นายแฮงให้ โอ้ย งึดหลาย เฮ็ด ไปคุมแก้อยู่มื้อนี้ ไปเปิดเบิ่งอันเขาเจ้าอันเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ไปแก้จนวินอยู่มื้อนี้ จนว่าเหี่ยย่อยก็บ่ไปบ่มาให้พี่น้องเอ้ย นายแฮง จนบ่ได้ไปเบิ่งพี่เบิ่งน้องผู้ใดนะ จั่งค่อยไปเบิ่ง นี่แหมเวลาอัปเดตมันสิเป็นขึ้นจั่งซี้แหมพี่น้อง